Stampede!
กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stampede นะครับวันนี้ช่องของเราก็จะมาสอนวิธีการย้ายข้อมูลนะครับจาก iPhone เครื่องเก่าไปยังเครื่องใหม่นะครับง่ายมากๆเลยสามารถทำตามกันได้เลยนะครับ เพียงแค่เราเปิด iPhone เครื่องใหม่ของเรานะครับแล้วก็ปัดหน้าจอเพื่อเปิดนะฮะมันก็จะมี pop-up เด้งไปที่ iPhone เครื่องเก่าของเราเลยว่าเราจะตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่ไหม หลังจากนั้นเราก็กดดำเนินการต่อที่ iPhone เครื่องเก่าของเราได้เลยครับ ครับผมต่อมานะครับก็ให้เอามือถือ iPhone เครื่องเก่าของเราครับไปสแกนกับตัวโค้ดที่อยู่บน iPhone เครื่องใหม่ครับผม ซึ่งส่วนตัวแล้วครับผมมองว่าวิธีนี้ครับเป็นวิธีย้ายข้อมูลที่ง่ายที่สุดของ Apple แล้วครับ และสิ่งที่สำคัญมากๆในการย้ายข้อมูลนะครับคือเราต้องวางมือถือไว้ใกล้กันครับผม เพราะทั้งสองเครื่องจะใช้สัญญาณบลูทูธเชื่อมหากันครับ ต่อมานะครับเราก็ใส่ password เดิมครับที่เป็น passcode ในการปลดล็อกเครื่องเก่านะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตรงนี้มีข้อระวังนิดนึงนะครับในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับต้องเป็น Wi-Fi จากเราเตอร์เท่านั้นนะครับจะไม่สามารถใช้ Wi-Fi ที่แชร์จาก Hotspot มือถือได้ครับ และระหว่างการย้ายข้อมูลนะครับถ้าใครโทรมานี่เราห้ามรับสายเด็ดขาดเลยนะฮะ และห้ามถอดซิมออกจากตัวเครื่องด้วยนะไม่งั้นนะครับสัญญาณที่เราเชื่อมไว้หลุดแน่นอนครับแล้วเราก็ต้องแบบรีเซ็ตเครื่องใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต้องทำอย่างนี้อีกรอบหนึ่งเสียเวลาครับผมพวก Face ไอ ดี เนี่ยเราสามารถตั้งค่าในภายหลังได้นะครับข้ามๆไปก่อนได้เลย และตัวโปรแกรมย้ายเขาก็จะให้เรากดดำเนินการต่อนะครับเพื่อให้เรายืนยันการย้ายข้อมูลครับผม จังหวะนี้ก็ต้องรออาการตั้งค่าของ Apple ไอ ดี นิดนึงนะฮะ แนะนำให้กด pause คลิปนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ให้รอให้เขาตั้งค่า Apple ไอ ดี ของคุณให้เสร็จก่อนนะแล้วค่อยกด Play ต่อ ต่อมานะครับก็จะเป็นพวกข้อกำหนดและเงื่อนไขในการใช้งานของสิทธิ์ในการใช้งานตัวเครื่องของเรานะครับตรงนี้เรากดยอมรับไปได้เลยครับ และต่อมาก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับเพราะเขาจะตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่ของคุณให้เหมือน iPhone เครื่องเก่าเป๊ะๆเลย ทั้งพวกแอปข้อมูลพวกการตั้งค่าหน้าจอต่างๆครับผมนี่ฮะเดี๋ยวกดดำเนินการต่อตามได้เลยครับ ครับต่อมาก็เป็นในส่วนของพวกคำสั่งเสียงนะครับของ Siri ตรงนี้เราตั้งค่าในภายหลังได้ครับข้ามๆไปก่อนได้เลย หรือถ้าใครที่อยากเฮ้ยอยากให้ Siri ใช้ iPhone ครั้งแรกก็กดดำเนินการต่อได้นะอันนี้ไม่ว่ากัน และเมื่อทุกท่านทำมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะใกล้เสร็จแล้วครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมเพื่อการถ่ายโอนข้อมูลแล้วฮะ และ iPhone ของเรานะครับก็จะทำการประมาณการครับเวลาในการย้ายข้อมูลนะครับเขาก็จะประเมินมาให้แต่ อย่าเชื่อตัวเลขแรกนะครับเพราะมันจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันก็แนะนำเผื่อเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลในตัวเครื่องด้วยครับอย่างเครื่องที่ผมย้ายอยู่ตอนนี้ก็ร้อยกว่าจิกเลยก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันก็ ถ้าใครที่ข้อมูลเยอะก็ทำใจนิดนึงนะครับคุณใช้เวลาเยอะแน่นอนฮะ เพราะเครื่องนี้ขนาดร้อยกว่าจิกยังใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงเลยครับที่ผมย้ายมาเนี่ย โอเคฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ย้ายข้อมูลเสร็จแล้วเลยแล้วกันฮะ เมื่อเราถ่ายโอนข้อมูลสำเร็จนะครับเครื่องใหม่ของเราครับก็จะทำการรีเซ็ตรอบหนึ่งครับเพื่อให้พร้อมใช้งานนะฮะ เพราะ iPhone ทุกเครื่องครับที่เวลาย้ายข้อมูลมันใช้เวลานานอย่างนี้ครับ หลายๆร้านที่เขาจำหน่าย iPhone เขาก็เลยแบบไม่ย้ายข้อมูลให้ลูกค้ากัน ถึงแม้ว่าวิธีมันจะง่ายมากๆก็ตามนะ แต่มันก็ค่อนข้างใช้เวลาครับ ก็อาจจะไม่คุ้มกับคนที่ขายมือถือเนาะ แต่ใครที่ซื้อมือถือแล้วเขาไม่ย้ายข้อมูลให้ก็มาดูคลิปนี้ครับ ได้ประโยชน์ได้ไร้สาระแน่นอน ถ้าใครที่ชอบสไตล์การทำคลิปประมาณนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ครับ และเมื่อเครื่องทำการรีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กดเปิดได้เลยครับ ตอนนี้เครื่องใหม่ของเราก็จะแบบเหมือนเครื่องเก่าเป๊ะๆเลย <laughs> เนี่ยครับ สังเกตที่ wallpaper นะครับ ก็เป็น wallpaper เดียวกับเครื่องเก่าเลยฮะ พอเราเปิด iPhone เครื่องใหม่นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับ iOS เวอร์ชันสิบหก เลย ไหนใครที่แบบเคยใช้ iOS เวอร์ชันสิบหก แล้วก็มีประสบการณ์ยังไงมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับ ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ว้าวเหมือนกันนะ หลายๆอย่างเลย โอเค มาต่อที่เรื่องย้ายข้อมูลของเราต่อดีกว่าครับ พวกนี้เราสามารถกดไม่ใช่ตอนนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เพราะตรงเนี้ยไอ้พวกสแกนใบหน้า พวก Siri พวกคำสั่งเสียง พวกนี้เราสามารถทำที่หลังได้ฮะ และเมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับ ทุกคนสามารถถอดซิมจากเครื่องเก่าได้นะครับ สามารถเอามาใส่เครื่องใหม่ได้เลย เพราะตอนนี้ทั้งสองเครื่องเขาก็ตัดสัญญาณการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ ก็หมดห่วงเรื่องว่าสัญญาณจะหลุดอะไรอย่างนี้ได้แล้วฮะ ต่อมาที่เครื่องเก่าของเรานะครับ เราก็สามารถกดดำเนินการต่อได้เลยครับ ในหน้านี้อยากให้ทุกคนอ่านดีๆก่อนนะครับ เพราะอ่าเขาจะให้เรายืนยันการลบข้อมูลจาก iPhone เครื่องนี้ครับ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งลบเลยดีกว่า ตรงนี้เราสามารถมารีเซ็ตคืนค่าโรงงานที่หลังได้ เผื่อเราย้ายข้อมูลแบบอาจจะมีพวกข้อมูลตกหล่น พวกข้อมูลบัญชีธนาคาร พวกแอปต่างๆครับ เราสามารถมาดูที่เครื่องเก่าก่อนได้ แนะนำว่าอย่าเพิ่งลบนะ โอเค แต่ขั้นตอนต่อมานะครับ จะเป็นขั้นตอนการเปรียบเทียบนะครับว่า หลังจากที่เราใช้วิธีนี้ในการถ่ายโอนข้อมูลครับ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมไหม ลองเข้ามาที่ Facebook นะครับ เครื่องใหม่เราสามารถเข้าได้เลยครับ แบบไม่ต้องเข้าสู่ระบบอีกรอบนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายต่อแบบผู้ใช้งานมากๆครับผม แต่มันก็มีบางแอปนะครับที่เราต้องมาเข้าสู่ระบบอีกรอบนึงครับ อย่างเช่น ไลน์ นะฮะ เพราะผมเชื่อว่าครับหลายๆคนและหลายๆบริษัทก็ใช้ ไลน์ ในการทำงานนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือแชทของเราครับ เราก็ต้องเข้ามาสำรองข้อมูลการแชทของเราไว้ก่อนนะ และเดี๋ยวนี้แอป ไลน์ ดีอย่างครับ เขาสามารถกำหนดรหัสการเรียกคืนข้อมูลได้ครับ ก็รู้สึกปลอดภัยต่อพวกข้อมูลการแชทของเราเนาะ และในส่วนนี้นะครับ เราก็สามารถกดพักหน้าจอที่กากบาทมุมขวาของเครื่องเก่าเราได้นะครับ เพื่อเราอาจจะแบบไปสำรองข้อมูลแอปอื่นๆนะฮะ ต่อมาที่เครื่องใหม่ของเรากันบ้างครับ เราก็มาลองตรวจเช็คนะครับว่าพวกแอปอะไรมาครบหรือเปล่า เพราะอย่างบางแอปครับที่เขาลบไปจากพวก App Store แล้วมันก็มันจะไม่สามารถโหลดใหม่อีกรอบได้นะครับ อย่างเช่นพวกแอป วี เค อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เสียดายมากๆเลยที่แอปดีๆอย่าง วี เค เขาไม่สามารถโหลดใน App Store ได้แล้ว เฮ้อ ต่อมานะครับ เมื่อเราทำการสำรองแชทเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาทำการเข้าสู่ระบบในอ่า iPhone เครื่องใหม่ของเราได้เลยครับ ก็ใส่เบอร์โทรใส่รหัสที่เคยตั้งไว้ครับ พวกแชทต่างๆก็จะมาหมดครับผม ก็อยากให้ทุกคนลองทำตามนะครับ มันก็เป็นการย้ายข้อมูลที่ปลอดภัยต่อข้อมูลของเราดีฮะ เพราะเชื่อว่าหลายๆคนก็ใช้โทรศัพท์ทำงานกันแบบเป็นหลักเนาะ โอเคฮะ เดี๋ยวต่อมาที่ข้อมูลรูปภาพของเรากันบ้างนะครับ ข้อมูลรูปภาพของเราก็ยังอยู่ปกติเนาะจำนวนภาพก็เท่าเดิมเลย พวกรายชื่ออะไรก็ย้ายมาปกตินะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นพวก mobile banking นะครับ ก็ตรงนี้มันเป็นข้อมูลการเงินเนาะ ก็แนะนำทำกันเองกันดีกว่า หรือไม่ก็ลองติดต่อธนาคารได้ คลิปในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ดูถึงจุดนี้นะ